โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะมาเปิดของฟรีอีกแล้วนะครับผมนะฮะอาทิตย์นี้เป็นไอคอนของ แมนยูนะครับผม มา 6 ครั้ง 6 ID เหมือนเดิม จะได้ไหม เปิดมาแล้ว3 หรือ 4วะ น่าจะ 3 แหละนะมี เชลซี มีมาดริด มีบาร์ซ่า แล้วก็ 4 ครั้งแมนยูนะครับผม จะได้ไหมแรดฟอร์ด รันกิก เอลวินนะครับผม โอเค ลุยฮะ ลุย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  ไป ได้ไหม บางคนทีเดียวได้ก็มี ข่าวจั๊วนะฮะ โอเคนะครับผม ID แรกผ่านไป ยังเงียบอยู่นะ ไปต่อ ID ที่ 2 กันนะครับผมไป โอเคมา ID ที่ 2 นะฮะ จะได้ไหม แรดฟอร์ด ไรอันกิกก็ได้มา ID แรกยังเงียบอยู่นะฮะ เป็นเรื่องปกติ ขอสักทีนะ สีชมพูสักทีนะ ครั้งสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็ยังขาวจั๊วเหมือนเดิม นะครับผม ข้ามนะ โอ้โห มาควินยอร์ดได้บอลดำเฉย โอเค ไปต่อ ID ที่ 3 กันนะฮะ ไป โอเคมา ID ที่ 3 นะฮะ ส่ง ID แรกยังเงียบอยู่ มาดู ID ที่ 3 กันนะฮะ ไป ปึ๊บ มันยากจริงๆ คือมันจะไม่ได้เลยหรือไงวะ โอ้โห บอลดำซะด้วย นะ คือมันจะไม่ได้เลยหรือไงวะ เปิดมาแบบ ของฟรีอะนะ แม่ง โอเค ID ที่ 4 กัน ไปฮะ โอเค ID ที่ 4 นะฮะ ได้ไหม ได้ไหม สัก 3 ครั้งดิ สูตรเริ่มมาแล้ว ไปครับผม ก็ยังเงียบอยู่ดีนะฮะ โอเค ไปต่อ ID ที่ 5 กันนะครับผม ไปฮะ โอเคครับผม ID ที่ 5 แล้วนะฮะ ID ที่ 5 แล้ว แรดฟอร์ด แรดฟอร์ด โอ้โห คือไม่ได้เลยว่ะนะฮะ 1 ครั้งของโคนามิเนี่ยยากเหลือเกิน ยากจริงๆนะฮะ ขาวจั๊ว 5 ผ่านไปนะฮะ ไป 6 กันดีกว่า โอเคมา ID สุดท้าย ID หลักนะครับผมนะ ID หลักจะได้ไหมนะ ยาก ยากมาก ของฟรี 1 ครั้งเนี่ยนะ สูตรมาเต็ม สูตรมาเต็ม มา มา let's go เอ้า <sighs> ลืมไปว่านักเตะเต็ม ลืมไปว่านักเตะเต็มตลอดนะ ลบ แม่ ต้องมีช่องว่างให้อย่างน้อยหนึ่งนะเพื่อเปิดของฟรี โอเคไปนะ จัดไปจัดไปไม่น่าได้หรอกมันจริงยากนะยากสุดๆ เปิด100 คน1 คนได้อะไรอย่างงี้มั้ง โอ้โหเขาเจอโอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับ6ครั้ง 6 ID เปิดมาทั้งหมด4แพ็คนะก็ไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้เลยจริงๆยากค่อนข้างยากเหมือนกันและสำหรับของฟรี1ครั้งของโคนามิก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.